สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ เอาเขาชวานะครับ มา ออกสนามนะครับ ก่อนที่จะเดินทางครับ เดินทางไปที่สระบุรีนะครับ โอ้นกเขาใหญ่เยอะเลยนะครับ ไม่รู้เขาชวาจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาใหญ่มีก็ต้องมีเขาชวาแหละนะครับ เอามาขึ้นให้ดูครับพี่น้อง ว่า จะ ขันหรือว่าจะอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าเป็นแค่นกฝึกนะครับ อยู่ในพะเนียด โอ้น่าจะสองอาทิตย์แล้วครับเนี่ย นิ่งนะครับหน้าสวยนะครับ แต่ว่าหางหักเป็นเรื่องปกติครับ นักรบนักรบธรรมดาเอาลองดูครับ เดี๋ยว จะเอาขึ้นตรงนี้ให้ดูว่าจะ มีอะไรไหมนะครับ ได้เฉลยหรือไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้ขึ้นไปแล้วขันก็พอ นี่ครับ เสียงเขาจะว่ามีเรียกอยู่ครับมีมีมีนกป่ามีครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามครับ เปิดแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปแป๊บเดียว เดินเครื่องแล้วครับ เดินเครื่องเร็วครับเดินเครื่องเร็ว ได้ยิน อยู่ครับเดินเกมแล้วครับ เครื่องเดินนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้ฝึกเท่าที่ฝึกมาก็คือผ่านครับเบานะครับเบาเบา โตแล้วครับ เสียงนกป่าแปลกๆครับเหมือนกับ บลูทูธสัญญาณขาดเลยครับ ดูครับ เสียงขันแล้วก็สะดุดเป็นช่วงๆ เอาแล้วครับ เร่งแล้วครับเร่งแล้วมีตัวไหนขึ้นมาไหม ตอนนี้นะครับเสียงนกป่าเข้ามาลุมแล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ด้านบนฮะ ด้านบนด้วยด้านบนนี่เสียงใหญ่ครับ แต่ไม่รู้ตัวไหนจะลงจะลงหรือเปล่านะครับ มีโต้เยอะครับโต้เยอะ อ่ามีออดอยู่ในพุ่มฝั่งตรงข้ามด้วยสี่ทิศเลยครับตอนนี้ แต่ยังไม่มีตัวไหนโผล่มาที่สายไฟเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับนกต่อขอให้อัดอย่างเดียวก็พอ เสียงเรียกเข้าใกล้แล้วน่าจะอยู่ใกล้แล้ว รอดูครับ นกป่ายังไม่กล้าครับโฉบไปโฉบมาครับข้ามไปข้ามมายังไม่กล้าเข้าร่วมครับ ตัวหนึ่งออดอยู่ด้านหลังครับ แต่ตัวหนึ่งตีปีกแล้วข้ามมาสองรอบแล้วแต่ว่ายังไม่ลงครับ นกต่อก็ยังขันไม่หยุดนะครับ ดูครับเสียงตีปีกมาอีกแล้วจะเข้าไหม ข้ามครับข้ามไปข้ามมาเฉย ตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เสียงดีครับเสียงดี โอ้โหขันได้ขึ้นได้สตาร์ทติดแล้วไม่ยอมเลยนะครับไม่ลงไม่หยุดเลย ขันตลอดครับเรียกตลอดเลย เนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ได้ยินเสียงไหมครับไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม พอดีเอาไมค์ไปขึ้นน่าจะ แบตไม่ดีนะครับ ไม่ได้ยินเสียงข้างบน แต่มีตัวหนึ่งขันอยู่ด้านเนี้ยซึ่งขันแล้วสะดุดเหมือนกับเหมือนกับคล้ายๆเวลาเราเปิด บลูทูธแล้วสัญญาณมันหาย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย นะสะดุดครับ อ่ะสะดุดเสียงใหญ่แต่ว่าขันสะดุด อ่ะก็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  แปลกๆครับแปลกๆเอารอดูว่าตัวไหนจะเข้ามา มีตัวไหนใจไหม ดูครับ มาเฝ้ามาโต้แต่ไม่แต่ไม่เข้าไม่ร่วมนะครับ ไม่กล้าเลยนะครับ ต่อก็ต้องยังต้องทำงานต่อเนื่องดูครับ นู่น ถือว่าไม่มีลุ้นครับเดี๋ยวย้ายหมายนะครับพี่น้อง ย้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอู้เขาใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ครับตัวเนี้ย เสียงโต้เนี่ยเดี๋ยวจะมาจัดการ คอยติดตาม คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเอาเขาใหญ่มาลอง วันนี้เอา เนี่ยครับเอาเขาชวามาลองก่อน เดี๋ยวย้ายหมายครับดูครับดูไม่กล้าเข้ามาครับ โต้อยู่ไกลๆเสียเวลาครับเดี๋ยวไปจุดที่ เอ่อเขาหวงหวง คอนหวงต้นดีกว่านะครับ มีข้างหลังมีแต่ว่าก็ไม่เข้ามา ดูครับดู ผ่านนะครับ อัดตลอดเลยไม่หยุดครับ โน่นครับโน่น ขึ้นกันเฉยเลยนะครับไม่กล้าเข้ามาไม่หวงครับไม่หวงจริง ไม่เจอดุไม่เจอดุไปครับย้ายครับย้ายหมาย ครับย้ายหมายใหม่ครับพี่น้อง ริมริมป่าหน่อยนิดนึงฮะแต่ว่าเสียงดังเสียงเครื่องดังแต่ว่ามาแล้วตัวหนึ่ง โน่นอยู่เสาโน่นครับไม่ได้ขึ้นเสา ดูครับมีตัวหนึ่งที่โต้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ลองดู ว่าจะมี ตัวไหนใจใจหรือเปล่าครับ อืมทำไมไม่โฟกัสเลย มาแล้ว หาแล้วครับ ดูจะกล้าเข้าไปหาไหม โอ้ไม่ใจอีกแล้วครับพี่น้อง นกต่อสายหัวเอานะครับ ไม่เดินเข้าไปครับลงข้างล่างเฉยเลยนะครับ เอาย้ายหมายครับมีเยอะแยะครับเดี๋ยวหาตัวดุดุ เจอ หวงสายหวงเสาหวงคอนน่ะน่าจะเข้าเร็วครับ ไปมานกต่อนั่งแต่งขนเลยครับเรียกเอาไม่ได้ มาแต่ไม่กล้าครับเข้ามาแล้วก็ลงข้างล่างเลย น่าจะเป็นตัวเมียด้วยครับ เอาย้ายครับย้าย